สวัสดีค่ะกิกีนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 23 November นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly เลย Weekly วันนี้จะคล้ายๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะจ๊ะ คือแบบเหมือนกันหมดเลย ข้างล่างยังไม่มี blue ก็ยังมองว่าอยากจะลงไป test 1850 ได้อยู่ แต่วันนี้กรอบเขาปรับขึ้นมาที่ 1850.35 นะ กรอบข้างบนก็จะเป็น 1865.37 นะคะ มีการปรับกรอบราคาที่ Time Frame Weekly แล้วนะคะ แล้วแนวแข็งแรงของเขาคือตรงนี้แหละ โอเค ก็ไปดูที่ Daily ก่อน ที่ Daily ก็จะคล้ายๆเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็คือมี Blue มานะคะ มีสัญญาณกดดันขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าตัวของ Trend CCI นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อกับแรงขายมันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสัญญาณของการ sideway ในชิดชายแดน support ด้านล่างมากกว่า คือชิดชายแดน 1850.35 นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อนั้นก็ยังไม่มีแรงขายก็ถึงจะเยอะกว่าแต่ก็น้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองหลักของ Daily คือมันจะ sideway นะคะ แต่มีตัวดันขึ้นอยู่นะ ก็ดันขึ้นมาอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะจ๊ะ ไปดูที่ Time Frame H4 นะคะ ที่ Time Frame H4 ล่าสุดคือเมื่อช่วงวันศุกร์ราคาปรับตัวขึ้นไปสร้าง resistance ใหม่ที่ 1879.68 นะคะ จากข่าวของที่คุณมนูชินบอกว่าจะคุยกันเรื่องมาตรการเยียวยาต่อนั่นเองทำให้ราคาทองคำดีดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีความหวังแล้ววันนี้ก็ออกมาพูดอีกแล้วว่าจะคุยต่อนั่นเองนะคะ เมื่อช่วงเช้าราคาก็ปรับขึ้นมา แต่ยังติดอยู่ที่เดิมคือ 1879.68 นั่นเองนะคะ และตอนนี้จริงๆแล้วใต้รั้วเรามีตัวสัญญาณ red dot แล้วนะคะ แต่ว่ามันบังนะคะอยู่ตรงนี้ ก็คือมีสัญญาณกดดันลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าดูที่ Time Frame H4 เองจะเห็นว่าตอนนี้ราคากำลังติดอยู่ที่กรอบ 1879.68 กับ support ที่ 1868.55 นะคะ ดูถ้าจะลงไป test นะคะเทรนเป็นขาลง สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อไม่มีเลย แล้วก็แรงขายก็น้อยนะคะ คือแรงขายมีเยอะกว่าแต่มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าราคา test 1868.55 แล้วเนี่ย แรงขายจะมาต่อได้หรือเปล่า ถ้ามาต่อได้มันอาจจะลงไป test ต่ำกว่านั้นนะคะ เลเวลแรกที่มองคือ 1860 นะคะ แล้วก็เลเวลที่ต่ำกว่าลงไปสุดๆเลยคือ 1850.35 นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าโซนนี้เขามี support หลายเส้นซ้อนกัน เพราะฉะนั้นก็มันจะเป็น support ตั้งแต่ 1852 ถึง 1850 นะคะ มันก็จะบวกลบค่าเฉลี่ยเอาแล้วกัน แต่ว่าโซน support ของเขาอยู่โซนนั้นนะจ๊ะ อันนี้คือมุมมองที่ H4 ถ้าเราเห็น red dot ข้างบนเราก็จะมองว่าราคาจะถูกกดลง แต่แนวที่เขาจะกดลงอ่ะเรามองให้ก่อนเลเวลแรกคือ 1868 ว่ามันผ่านหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา sideway อยู่ในที่เดิม คือระหว่าง resistance ที่ 1879.68 กับ support ที่ 1886.55 นะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายมันน้อยนั่นเองนะจ๊ะ โอเคนะ อันนี้คือมุมมองที่ H4 นะ ก็คือยังมองว่าอยากจะลงแต่อาจจะก่อนลงอาจจะแบบ ดีดขึ้นก่อนแล้วค่อยลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่า แรงซื้อแรงขายน้อย ไปดูที่ H4 นะคะเลยขอโทษค่ะที่ H1 ที่ H1 ตอนนี้จะเห็นกรอบที่เขากำลังถูกบีบเข้ามาแคบกว่าเดิมที่ resistance ที่ ย่อยนะ 1875.94 กับ support ย่อย 1870.36 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณกดดันลงคือ red dot เพราะฉะนั้นพยายามจะกดให้ลงมา test support นี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ตามดูนะ แรงขายเริ่มที่จะแบบก่อตัวมาแล้วนะ คือแบบ เริ่มที่จะเพิ่มเลเวลของเขาขึ้น ตอนนี้แรงซื้อพักตัวแรง แต่ว่าแรงขายยังเข้าไม่เต็มที่นะ มันแค่ก่อตัวมาเฉยๆ ถ้ามันก่อตัวมาเยอะๆ คือมันต้องตัดศูนย์ลงไปได้ แต่เทรนด์ยังเป็นขาลงอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขาลงก็ยังดูแบบได้เปรียบอยู่ แล้วสัญญาณกดดันจริงๆ ก็เริ่มมา แต่ว่าแค่แรงขายไม่สนับสนุนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา test support สำคัญให้ระมัดระวังนะจ๊ะ โอเค แต่ถ้าดู Overbought Oversold นะที่ H1 ยังไม่ over ทางฝั่งขาขึ้นนะจ๊ะ ที่ 30 ล่ะ ที่ 30 ตอนนี้มี blue มาแล้วเหมือนกันนะคะ ถึงจะกดดันราคาลง เพราะฉะนั้นก็นะมันก็อาจจะแบบ ขายนะ ดูแรงขายตอนนี้คือเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันอยากจะกดลงมา test ตรงนี้สนับสนุนที่ time frame H1 นะ คือถ้าดู Overbought Oversold ก็ยังไม่ over แหละ แต่ก็แรงซื้อก็ยังไม่มีด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นแค่ 2 ลักษณะคือ sideway ในกรอบเดิม <laughs> คือระหว่าง 1879 กับ 1868 กับ แรงขายฟื้นที่ time frame ใหญ่อย่าง H1 H4 อาจจะลงไป test 1860 ถึง 1852 ประมาณนี้จ้ะอันนี้คือมุมมองหลักของวันนี้นะคะ 15 เหมือนกัน 15 ไป เน้นไปทางเหมือนกับว่ามุมมองเหมือนกับที่ 30 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สรุปให้ฟังว่าเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> รอดูว่าแรงขายจะเข้าไหม แรงขายเข้ามีโอกาสลงไป test 1860 กับ 1850 นะจ๊ะ ถ้าหลุดลงกว่านั้นล่ะในเคสที่แบบว่าเฮ้ยเผื่อมีข่าวดีอะไรมา ทำให้ทองลงอย่างข่าวพวกวัคซีนหรือยาอะไรก็ตามที่แบบสร้างความหวังให้ผู้คนจะได้ ออกเดินทางอีกครั้งเนี่ย หรือว่าแบบว่าเฮ้ยชีวิตเราจะปลอดภัยแล้วนะเนี่ย ก็เลเวลถัดมานะคะมันจะถ้าหลุดจาก 1850 นะคะเลเวลถัดมาที่ราคามีโอกาสลงมา test วงสวิงนะมันวัดให้ที่1แถว 1840 ถึง 1839 ถึง 1840 นะคะ อันนี้คือในเคสที่แบบ แรงขายฟื้นแล้วก็ปรับตัวมาได้ต่อเนื่องแต่ในเคสที่มันไม่ฟื้นไม่ผ่าน 1868 มันจะขึ้นมา sideway อยู่ที่เดิมเนาะที่เราบอกไปแล้วเมื่อกี้คือ ระหว่าง 1868 กับ 1879 แล้วถ้ายืนเหนือ 1879 ได้นะคะแท่ง 4 ชั่วโมงนะมันมีโอกาสขึ้นไป test ได้ถึง 1898.95 นะคะซึ่งเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ทีเดียววันนี้วงสวิงมันวัดให้แค่นี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในการเทรดในช่วงตลาด นิวยอร์กนะคะเพราะว่าข่าวมนุชินเดี๋ยวจะมาสร้างความป่วนให้ตลาดอีกครั้งหนึ่งได้ก็ต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะ